สวัสดีครับผมพี่น้องพอกันคือเก่าครับผม โว้เป็นไล่มองมาก็พอได้อยู่ได้กินเล่น ครับ มึงก่อนโอ้โห โอ้ยได้ยังโลปันนี่ สั่งมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ ห้าโลสามเนาะ ปลารวมพี่น้องเอ้ยปลาจอนก็มีอยู่ห้องบ่ไหล เอาแต่บัดนี้แบ่ง ขายได้ว่าแบ่งย่างได้โอ้ โอ้ย ปดเป็นปดพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาวเย็นจนมือจัง ยามนี้เป็นยามปลา ข้าวปลากระจายมันมาไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย เอ้ยผู้สั่งย่างก็สั่งพี่น้องเอ้ย โตโตโต เนาะ เนี่ยแบ่งไข่พี่น้องเอ้ย ปลาจ้อนนี่ไว้กินเนาะไข่มันก็ไม่ได้ไล่มันนี่ โอ้ว่าอันได้ปลาจ้อนไล่คนบ่ไปอ่ะ บ่ปานเลย ปลาจ้อนปลาหน้าหนูเพิ่นเอิ้นเนาะ โอ้แต่ว่ามีตัวใหญ่เด้มื้อนี้ ไข่บ่ บ่ได้ค่าท่าน โอ้ในการได้หั่น เออ พอดีเลยพี่น้องเอ้ยตัวงามๆย่าง ก็ได้มันทัก แพงคนมันไม่ตี โอ้ย ขนาดปานเดียวกันหมด เอ้ยฟังไก่ก่อน เอาบรรจุก็ไข่กับพี่น้องบัดนี้ เออ ไม่ได้เรียกเลยนะครับทอกันหมดไม่เรียกเลย โลละหกสิบบาท ไข่บัวแข็งพี่น้องเอ้ยไข่ ปันกันกิน แซ่บขนาดนี้ปลายามนี่ ไข่เต็มท้องไหม ตั้งเนี่ยครับหกสิบบาท กินมะเทียม
ของแต่มาที่ที่อย่างนี้นะ
ไข่พอได้ค่าถ่านพี่น้องเอ้ยถ่าน ย่างปลาก็ย่าง ถ่านพอได้สุดท้ายก็ได้บ่ซั้นมันบ่มันเน่าเด้ มันสิบ่คัก มันขึ้นหลา คำย่างถ่านแล้วไว้กินเป็นโอ้สิบ สองอาทิตย์ได้เลยสบาย บ่ซื้อตู้เย็นก็ได้ ก็ได้คือกัน เฮ็ดให้ปิดมิดชิดแล้วโอ้ยสองอาทิตย์ก็กินได้ ไข่จักสามโลเท่าบ่ เนาะไข่ไข่ซี่มันก็หมดแหละ เนาะ ไข่สามถุงพี่น้องเอ้ย พอได้ค่าน้ำมันค่าถ่านค่าโมง โมงก็ขาดเสมอ
ตัวนี้อยู่
เนี่ยอยู่บ่ฝาก็ได้ ใกล้เคียงกันให้ ได้ที่แข่งมันมองย่องทางปลาย
มันได้ลูกมันกิน ปลามาตู้บ่ให้กินเนาะ
พอดีเนาะไข่ซ้ำพอดีเนาะ เรียน้อยนึงเนาะ ไข่ที่มันหมดเลย
ไปสั่งมาแล้ว
อืม ไปย่าง
เนี่ยตัวนี้เนี่ยไข่
เท่ากันหมด บ่ได้ย่างไว้ตื้มกันกับมันผู้สั่งก็สั่งพี่น้องเอ้ยสั่งตัดย่าง ห้าร้อยพุ่น ห้าร้อยก็ปลาที่ห้าโลได้จะได้ห้าร้อยเนาะ พอดีเนาะทำนี้เนาะ
อืม
คันย่างอีกเรียกตัวนี้เลยบัดนี้มันก็บ่ได้เลยคำว่าน่ะขายอีกโลนึง
ไม่ค่อยว่า
เอาตัวหันดิ
ไข่ปลาช่อนนี่
ขายจากครึ่งโลเนาะ
เออเพิ่งเลย
ไปจอดนี่โลละสองร้อยพี่น้องเอ้ยคำว่าตัวเยอะนี่ สองร้อยห้าสิบพุ่นเด้เนาะพอเนาะสามร้อยอยู่ตลาดดูสิเนาะ คำอยู่ตลาดนี่สามร้อยตัวเยอะ ซ้ำนี้ก็สองร้อยสองร้อยกว่า ไม่ได้น้อยเด้เนาะมีแต่ตัวเยอะแต่มันดีเนาะ ได้บ่หลาย อันนั้นได้ปัจจุบันน้ำมิดออกก็ เอาหมดนี่หรอ หมดนี่ก็ได้ติดมึงได้เท่าไหร่ก็สามมันนะ เครื่องนึงขนาดเนาะ ได้ เอาหมดนี่หรอ
คนเดียวนะวะแล้วก็เรียกว่ากินนะ มันที่กินไม่เกิด กินคนเดียวนะ
กัน
เนี่ยตัวนี้เลยตัวน้อยออก
พอดีแล้วนี่ เนาะเต็มตัวนี้คือค่ะ นะพอดีเนาะ คือเส้นมือเจ้า บวมบ่กินยาละ
โอเค ฉันได้กินยาโมอยู่เพื่อ
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้ก็เอาไว้ย่างคือเสียแขกพัน จะไปฝากพี่น้องพันบ่ ว่าจะได้ห้าร้อยเมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณสามร้อย ย่างวันนี้อีกอันนี้ก็ไปขายแล้ววันนี้ โพสต์ลงเฟซข่าวเดียวพี่น้องเอ้ยบ่เกินห้านาทีหมด
ไว้อยู่นี่กัน
จากแล้วแต่ มัน นะครับ อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง ครึ่งโหล เออตั้งสูไว้หน้าบ้านบกจะน้อยพันหมาแต่เห็นศพฮะได้ขายบ่ เอามาเด้อคุณบ่เด้อมาซื้อปลาเด้อ เอาบาทนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คนมาถาม
คน มันบ่ได้คนทำบ่มา
<laughs> เมื่อวานมันบ่ได้แม่นเนาะ
เออ ได้อยู่ผมบ่หลาย ผู้เดียวเอาไปก็หมดเลยเมื่อวานนี้
โอ้ไม่ใช่เขาเจ้าเอาไปเอ็ดไปเด็กเออนั่นเอง
เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี่แหละครับผม
หัน
ไว้ติดตามรับชมนะครับเด้อ ไว้ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวฟ้าไปขัวปลาย่างให้กันเท่าแก่ ย่างพันพันเอาไปฝากพี่น้องพัน สวัสดีครับผม